เริ่มเกมครับ เจอ อย่างได้ครับยังเป็นบอลเบาบ้านใหญ่เปิดมาอ้าว โดนไม่โดน เรียบร้อยไปแล้วครับโอ้ บ้านใหญ่พิทยาคมครับยิงออกนำมิตรสัม จังหวะนี้ยังเป็นบอลของมิตรสัมพันธ์แทงมาไม่ถึงครับ เจอกองหลังบ้านใหญ่เตะออกมาไอ้ดังไม่พ้นครับมิตรสัมพันธ์เปิดมาโด่งๆได้รู้แล้วจังหวะนี้ ยิงไปโอ้ยล้มในเขตโทษกรรมการแถวสองแถวสองยิงโอ้โห มิตรสัมชมรมมิตรสัมพันธ์ครับโอ้ตามตีเสมอบ้านใหญ่พิทยาคมไปแล้วครับ1 ประ โยนเข้ามาเอาแล้วครับเดียวครับประตูแล้วสามประตูเดียวแบบนี้ไม่เหลือครับโอ้ บ้านใหญ่พิทยาคมครับยิงออกนำ ชมรมมิตรสัมพันธ์ครับใน นาทีที่26ครับ ปืนยาวๆเข้าไหมโอ้โห ยิงไกลของบ้านใหญ่ครับ โอ้ ล้มลงไปครับกลายเป็นฟรีคิกของมิตรสัมพันธ์ครับเอาแล้วครับ ฟรีคิกของมิตรสัมพันธ์เซฟโอ้ย เป็น super save ของผู้รักษาประตูบ้านใหญ่เลยครับ
กีฬาคู่ต่อไปครับ
เปิดเข้ามาเข้าไป
คู่ชิงชนะเลิศรุ่นประชาชนชายครับ
เอาเข้าเฉยเลยครับเอาแล้วครับ โอ้
ผู้กองหนุ่มครับสวนสามเชิญตรวจสอบหลักฐานเวลาได้เลยครับ
ฝนมันตกก็ กลายเป็นบอลเข้าประตูไปเลยครับ ใหญ่แตะเกือบหลุดครับ หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นบ้านใหญ่พิทยาคมครับเอาชนะชุมชนมิตรสัมพันธ์ไปได้
ครับก็หมดเวลาการแข่งขันในเยาวชนชาย
3-2การรับชมครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ
ในคู่ชิงชนะเลิศเสร็จสิ้นนะครับเป็นพิธีมอบ
สำหรับคู่นี้สวัสดีครับ
รางวัล